เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง สบายดีพี่น้อง มาเอางิ้วกับรถหัว คันแนวสิแก่แนวหนัก แก่แนวเบากับหัว จั่งแม่นซาดพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง โอ้ย ทุกอย่างมันก็มีการเบิดคุณภาพคือกันแหละเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมงานก็กำลังชุลมุนพี่น้องเอ้ย หลายอันหลายแนวเนาะ จอจั่นเข้ามาเลย ก็หลายอันหลายแนว ตอนนี้ก็สิยัดเสื่อยัดหมอน ก็ยังสิล้างถ้วยล้างบ่วง เอาขั่วหมากพริกผักพาย ซื้อเครื่องซื้อของมาจัดให้มันแล้วพี่น้อง ก็ยังหลายอันหลายแนวอยู่เนาะ ก็ยังทันได้เว้าคู่เว้าคนเบิดซะ ตอนนี้ก็รถยังหัวพี่น้อง พบๆ กันอยู่บ่อนใหม่ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวก็แล้วเนาะ ตอนนี้ก็หัวจนได้พี่น้อง โอ้ เข้าฮ้าน พาอีแดงมาเปลี่ยนใส่ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง สืบต่ออันรถหัวมื้อเช้านี่ มื้อเอางิ้วหั้นเด้อ เอา เสร็จกล้องหลัง พามาถ่ายกล้องหน้า ต้นตัว ดูเอาพี่น้อง จั่งใดกะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง มื้อนี้เงียบหายไปเบิดมื้อเนาะ ลงคลิปแต่เช้านี่พี่น้อง หากะมีเวลาอันจับกล้องขึ้นมาตอนรถหัวพี่น้อง กับตอนนี้แหละ ตอนมันแล้วนี่พี่น้อง นี่หลิ้นงิ้วอยู่ จั่งใดกะขอโทษขออภัยนำมายังผู้ใหญ่ใจดีพี่น้อง บานประตูเนาะ เพิ่นว่า บอกเพิ่นว่ามื้อนี้เนาะ เว้ากับช่างเลยว่า ช่างว่ายังติดงานหน่อยหนึ่งว่าซั่น ขอแล้วงานตัวนั้นก่อนว่าซั่น ประมาณมื้ออื่นมื้อฮือเนาะ หากทันแน่นอนเนาะ ทันแน่นอน หากก็เร่งเพิ่นให้มันทันอยู่พี่น้อง รูปหน้านี่แสบเบิดแล้วนะ งิ้วติด มื้อนี้ห่างหายไปเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง หายไปไส บ่ได้หายไปไส อัน พี่นาง อันเที่ยงลุ่มผู้ขึ้นมากินข้าวปุ้นนำเฮาหั้นเด้ หวังวันเกิดน่ะ ขึ้นมายัดซอยก็จนยังบ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นพี่น้องเด้ เพิ่นซอยอันหมอนหกหน่วยนี่ สิเล่าเรื่องราวให้ฟัง ย่านมันบ่แล้วพี่น้อง เฮายัง มันยังหลายเวียกเนาะ เฮาก็เลยว่า อยากให้ส่วนนี้นะมันแล้วไปเลยหั้นนะเนาะ ส่วนเครื่องขึ้นเฮือนนี่ให้มันแล้วไปส่วนหนึ่งแล้วมันก็เบาไป ก็เลยว่าจั่นจ้อกะ ความจริงมันก็ยังเฮิงอยู่ หากอยากให้มันแล้วมันเบาไปนำ แค่แม่นว่าเฮาก็ยัดเสื่อคือนั่นมื้อนี้ ตัวนี้สิน้อยกว่าตัวเก่าพี่น้อง น้อยลื่นกันหน่อยหนึ่งเนาะ ลื่นกันหน่อยหนึ่ง ตะกี้ว่า คือเฮาเว้าเด้ เฮาว่าสิบ่ได้ซื้อหมอนเนาะ เพราะว่าหมอนเฮามีแล้วว่าซั่นนะ บัดไปเบิ่ง เบิ่ง สิเอามาให้เบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง บัดมันเบิ่งแล้วมันสิไปตาเอาขึ้นเฮือนใหม่ติพี่น้อง หนูกัด หนูกัด เออ นี่ ความจริงหมอนน่ะบักงามๆ เบิ่งได๋ อันนี้คือเฮาซื้อนี่ ตั้งแต่คราวเฮาเว้าพู้นแหละ เฮายัดเองกับมือนี่พี่น้อง หวังว่าเก็บไว้บัดมีเวียกมีงานว่า เฮาก็สิได้ซักศพมันมาแล้วก็ว่าให้แขกให้คนผู้มา คือทั้งปู่ทั้งย่ามานอนเนาะ ให้เพิ่นใช้บัดนี้ เอาตัวนี้ให้เพิ่นใช้ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นเฮือน พอดีเป็นฮีตพี่น้อง พอดีเป็นฮีตเนาะ เสื่อสองเครือพี่น้อง อันนี้คือเครื่องเฮาจะเอาขึ้นเฮือนพี่น้อง งิ้วพี่น้อง สำหรับงิ้วป้าเพิ่นให้มากะ ยังเหลืออยู่พี่น้องนี่ ยัดหมอนได้ประมาณสามหน่วยเนาะ แต่ว่าเฮาโจะก่อน เฮาพอก่อนเนาะ ถ้าเฮาอันว่างๆ เฮาจั่งแล้วงานพู้นแหละ หรือว่าอิหยังเฮาจั่งเอามาซื้อมายัดใหม่ ซื้อยัดไว้ในเฮือนบัดนี้พี่น้อง แต่บัดนี้เฮาโอเคแล้ว แล้วไปแล้วส่วนนี้พี่น้อง ยังส่วนใดบัดนี้ ยังหลายๆ ส่วนพี่น้อง บ่คนก็บ่ได้เว้า แก่คนก็บ่ได้เว้า แค่แม่นว่ามื้อใดเฮาห่างหายไปกะ ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ว่าสิลงไปถ่ายคลิปลิงขึ้นผักก้นผักอีหุ่ม <laughs> ก็บ่ได้ลงพี่น้อง ยีเมาให้มันแล้วมันค่ำเลย
สบายดีพี่น้อง
ได้เท่านี้ คือเอิ้นกันสนั่นพันพื้น งัวกับพ่องัว
งัว
มึงขึ้นบ่ โอ้ย
งัว เฮ้ย กูน่ะขึ้นถ่าผัวน่ะบอกว่าลงไปแต่ก็ถ่าไปเลย ผัวน่ะถือผ้าไปแล้ว
ก็สิลงไป
ถือเอิ้น
เฮิงแท้ว่ากูก็ฮ้องว่าฮ้องหานะเฮ้ย
ตัวนี้
โอ้ย ผู้นำอีแม่ผู้ พากันฮุบหอบก็ลงไปเบิดคู่คู่คนอีหลีอะหลอ
อีลูก บ่ แล้วสิขึ้นเมือละได้ แล้วสิเมือให้ยายแล้วมาเก็บผักอีหุ่มซอยแม่นี่บ่ ผักอีหุ่มสิกัดมือหรอ โอ้ยลูก ว้าว ผักอีหุ่ม
อันนั้นคือแก่ไว้แท้บัดนี้
หมู่เอ้ย
อีแม่น่ะเขาเอิ้นบ่ไก่ อีแม่ไม่เอิ้นเฮา
เว้าน่ะสิกัดมือลอย
ผักอีหุ่มสิกัดมือลอย
เอ้ย
แม่มึงบ่ ไม่ผักอีหุ่มมีปากมากกว่า ก็ย่างมันเก่งมันเก่งมันออกไปแนมหลังได้
ฮู้บ่มันขึ้นมามันแนวใด
มาน่ะ
โน่โน่ อันร้อยสอบมาเรียบร้อยก็ขึ้นมาแหละมันว่า มันว่า งามอีหลีพี่น้อง ผักอันอีหุ่มนะ ยายสิเอาเมืออันน่ะอยู่บ้าน เมือให้เขาอยู่บ้าน ลงวัดแล้ว กูน่ะยังบ่ได้กินจักเส้นนั่นล่ะ
เขาบอกว่าแซ่บบ่หึ่นเขาว่า
ก็บ่ได้หึ่น ของเฮามันสิไปหึ่นจักเทื่อ ต้นของเฮาเองพี่น้อง เฮาสิถ่ายคลิปหักบ่ทันเขา เขาไปก่อน เวียกบ่แล้ว ให้เขาไปซะว่ะ เทื่อหน้าเนาะ เพิ่นมาจั่งลงไปเก็บให้เบิ่งใหม่
มันแบบแซ่บๆ นะ เพราะว่าบ่ถือ
ใบไม้ใบตอกก็เป็นผักเป็นหมี่เป็นกิน โอ้ย คนเฮาเนาะ
คนกินก็หญ้าก็ผัก
ควายกินดิซะ
คนกินก็หญ้า
คนกินผัดผัก อิหยังก็หมากินผัดขี้ คนกินผัดเพี้ย
คน
นั่นได้กับคน บ่ซั่น สัตว์ชั้นสูง
ถือผ้ากับกระสอบประสิทธิ์ต้องมันใบดูนะ มาเมี้ยนให้มันบืนนะงัวนะ
เออ โอ้ย ว่าสิเอาจานไปให้เขาเบิ่งนี่ก็ยังบ่มีเวลา นี่ก็อย่ามัน อยู่หั่น
อีบุตรสิมากินปลาบืน
ปะอยู่หั่นแหละ ให้มันอันอยู่หั่นแหละ บ่ได้เบิ่งกะ มันเมื่อย
เข้าบ้านว่ะ
จนบ่นี้บ่ได้พักพี่น้อง
กินปลาก็โว้ยว่าดึกใกล้สิเที่ยงก็เขาเอามันมากินว่ะ เออ เพิ่นว่า
อีแม่เสี่ยวจะมากินปลาบ่ จนบ่ได้พักมื้อนี้ เวลากินข้าวก็จนล้างเอาแต่มือ โพดโพอีหลีเลย มื้อนี้เมื่อยเมื่อย ซั่นบ่หายไปดอกพี่น้อง ก็ซั่นหาบ่ห่างหายไปโดนดอก เห็นบ่มื้อนี้ลงคลิป คลิปเดียวแต่เช้า ผู้ยอมรับอีหลี ยังเร่งเร่งเร่ง อย่ามันบ่แล้วพี่น้อง จะได้ก็ดีใจพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ พี่น้อง หมอนก็ว่าสิบ่ได้อันยัดก็ได้ยัดคือเก่าพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะ เอาของใหม่ๆ ของใหม่ๆ เบิด ของสดๆ เบิดเลยพี่น้องเอ้ย แกะกล่อง เสียดายตัวนี้นั้น นี่เฮาโลดตั้งใจแท้ๆ บ่ได้เข้าเมือเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปะอยู่บ้าน ผู้เบิ่งดูผู้ จักทำได้แหละ ความวาง ความอันนั้นก็จนว่าสิบ่ยัดพุ้นแหละเฮ้ยเนาะ หากเฮ็ดได้ได้ซะ มันเป็นสภาพนี่มันขาดไปได้นี่เด้นี่ ฮอยหนูกัด
กินก็ประมาณฟูงก็ไปกินแล้วลำมันเขากินกับเลย
ลำกับตัวมันอ่อนมันก็แซ่บ ตัวมันแก่มันก็กินบ่ได้เจ้ากะ
มันอ่อนกว่านี้ได้เศร้าเอาไปนะ
เออ มันอ่อน
รู้ไว้ใช่ไหม
โอ้ย
เฮิงยังพ่อไปหุ้มนะ บอกว่าพี่มันกินบ่ได้แล้วนะ บ่ได้เฮิงนะพักเลยนะ นี่นะนี่
งามงามเนาะ
งามเฮ้ยนะ ต้นนะจ๊ะ ให้สวย
เมื่อยอยากหลับตาจักบาทก็ไปหลับเลยนี่ อยากอันขยีบจักบาทบ่ได้ขยีบเลยมื้อนี้
จะเอามือบ่ใช่พ่อกำลัง
เออ ซ่ำนี่แหละ
ซ่ำนี่ โอ้ย มันก็ม่วนเขาเบิดอันนั้นโลดแล้ว
ซ่ำนี่พอดีม่วน
ท่านน่ะเมียนซ่ำนะ บ่อนยัดเสื่อก็ท่านน่ะเมียนซ่ำยังหกอยู่นะ
พอแล้วเฮ้ย ตัวบ่นี่
พอแล้ว งิ้ว เด้งิ้วเรือนะ ซื้อหมอนมายัดได้ไหม
หมอนน่ะจบแล้วบ่หมอนน่ะ
หมอนน่ะก็จบแล้ว พอแล้ว ส่วนนี้นะให้มันแล้วไปนำนี่ ส่วนหมอนนี่ให้มันแล้วไปนำนี่
พ่อ สุ่มเกลือหมูแล้ว
จัดเตรียมพี่น้องเอ้ย เมื่อย เดี๋ยวก็รักษาสุขภาพตัวเองไปนำหั่นแหละ บ่ไหวก็ให้มันแล้วส่วนนี้ก็โอเคบัดนี้ จะได้ก็ขอบุญขอบคุณเนาะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ พี่น้อง ให้ร่ำให้รวยเด้อเนาะพี่น้อง ตำจักจั่นมื้อเช้านี่สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง ใส่หมากเผ็ดขั่ว ความจริงนะปิดหมากเผ็ดดิบนะใส่แล้ว ใส่เบิดเนาะ ข้าวคั่วหมากเผ็ด แป้งนัว ยังไปนำหมากเผ็ดขั่วลงอีกอยู่เจ้าเอ๋ย จนกินก็บ่ได้ แบบมันเบลอหั้นนะพี่น้อง ยังงงๆ ยังดีใจบ่หายว่าสิซะ เออ ยังดีใจบ่เซา ยังบ่ส่วงดีใจหั้นนะ ยังปลื้มอยู่ โลด เว้าสู่น้องฟังว่า มึงเบิ่งว่ากูน่ะ ใส่อันป่นจั๊กจั่นเช้านี่ ฮู้บ่น้องว่าแนวใด <laughs> อิหยังก็หลับ
เออ
ขย้อนสิได้วินรถวีโก้คือบ้านคือเมืองว่าซั่น อันส่ำได้บานประตูส่ำนี้ก็เออเลยสิเป็นอันอื่นแล้ว ถ้าแค่มึงได้รถวีโก้ มึงสิบ่ย่างไปตำตอตายซะบ่ว่าซั่น <laughs> เออ อีหลีพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็แบบ มันยังเว้าบ่ออกอยู่ มันแบบยังดีใจ เฮ็ดหยังก็ยังแบบมันเบลอเลยนะ ยังเบลออยู่ ดีใจแฮง ดีใจอีหลี <laughs> สิสมน้ำหน้า สิว่า โอ้ย สิว่าบ้านนอกบ่เคยได้อิหยังก็แล้วแต่โลดพี่น้อง คันสิว่า โอ้ย ใจแม่นชั่วซั่นซี้ ก็เอาที่สบายใจ ยอมรับ ยอมรับอีหลีแบบว่า ก็ยังสิมีรถมีรางคือหมู่น้องว่า แต่ส่ำนี้มึงก็ยังพอแฮงแหละเนาะว่าซั่น
ซื้อบานประตูใส่เฮือน
<laughs> ได้บานประตูซื่อๆ ก็ยังว่าอันป่นจั๊กจั่นซื่อก็ใส่แล้วใส่อีก จนว่ากินก็บ่ได้อีหลีพี่น้อง เผ็ดแฮงอีหลี
ใส่ก็ใส่แนวบ่เผ็ดไคเด้อเนาะพี่น้อง ใส่พอไปใส่บ่เผ็ดบ่ได้ติเนาะพี่น้อง
<laughs> อุ้ย โพดโพอีหลีว่ะ เบลอแฮงอีหลีใด เวียกงานเฮาก็ยังหลายเติบอยู่พี่น้อง เฮาก็ให้มันแล้วเป็นห่วงเป็นห่วงไปเนาะ จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ยังบ่มีคำเว้าให้อยู่เดี๋ยวนี้ ยังอธิบายก็บ่ถูกอยู่ ความดีใจนะ เออ ยังเบลออยู่ อันความจริงสิจับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปก็กำลังเทื่อก็เฮ็ดบ่ออกอยู่ มุ่งมุ่นแต่ยัดเสื่อ ดีใจหลายเนาะ แต่ก็สู้หั้นแหละพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ ผู้ที่เฮ็ดให้มียูทูบเบอร์เนาะพี่น้อง เฮ็ดให้มียูทูบเกิดพร้อมพี่น้อง ก็คือหัวหน้าเฮาผู้อยู่เบื้องหลังแน่ ก็เบิดซุผู้ซุคนสิมีส่วนร่วมในนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะพิเศษพิเศษก็คือผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮามีฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง รวยแล้วรวยอีกเนาะพี่น้องเนาะ รวยทั้งน้ำมกน้ำใจ รวมทั้งความสุข รวยทั้งเงินทั้งคำเนาะ แล้วก็ขอให้ถูกหวย ให้เฮงๆ รวยๆ สภาพนี่เบิ่งโลดนี่ คิ้วก็ออก ปากก็ออกนี่ งิ้วได้ติดตานี่นะ ขอโทษเด้อพี่น้อง บ่แม่นคิ้วขี้ตาเด้อ งิ้ว จั่งใดก็ตามพี่น้อง อำลาพรากจาก พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง บ๊ายบาย บ่ โดย โดย สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก แม่ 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 สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีก่อน สบายดีก่อน โอ้ อุกอ่างเลย สบายดี สบายดี บ่จบเด้อ สบายดีดู บ่ดูพลอยตัวเองน่ะ เฮ็ดได้บ่เมื่อยสิหลับตา อุ้ย แล้วเลย <laughs> เอา บ๊ายบายป้าลุง บ๊ายบายป้าลุง บ๊ายบาย